คุณเคยคิดไหมคะว่า คุณเกิดมาบนโลกใบนี้ เพื่ออะไร บางคนอาจจะบอกว่า เราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตจนหมดลมหายใจ หรือเกิดมาก็เพียงเพื่อที่จะมาไขว่คว้าหาความสุขใส่ตัวเอง แต่คุณคิดว่าชีวิตมันจะมีคุณค่ามากกว่าที่เป็นอยู่หรือเปล่า ถ้าเรารู้ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ถ้าหากวันนี้คุณมีวัตถุประสงค์ของการมีชีวิต ที่ไม่ใช่แค่การอยู่เพื่อหาความสุขหรืออยู่ไปวันๆ แต่เป็นการอยู่อย่างมีประโยชน์ อยู่อย่างมีเกียรติ อยู่อย่างเห็นอกเห็นใจคนอื่น อยู่เพื่อสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ ถ้าหากคุณเป็นคนคนนั้น คนที่รู้ว่าคุณจะอยู่บนโลกใบนี้ อย่างมีคุณค่า อยู่เพื่อให้คนกล่าวถึง แม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว การมีชีวิตอยู่ของคุณ ก็คงจะเป็นการมีชีวิตอยู่ แบบคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง คนเราถ้าหากว่ารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าต่อใครบางคน หรือยิ่งมีคุณค่าต่อคนจำนวนมาก ต่อโลกใบนี้ เราคงจะรู้สึกดีไม่น้อย ที่ได้สรรสร้างสิ่งดีงามบางอย่าง เพื่อโลกใบนี้ และถ้าหากคุณอยากจะเป็นคนคนนั้น ก็จงมีชีวิตเพื่อสร้างความแตกต่าง ที่พิสูจน์ได้ว่า คุณไม่ได้เป็นแค่สิ่งมีชีวิต ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ แต่คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างคุณค่า มอบประโยชน์ และช่วยทำให้โลกใบนี้ สวยงามน่าอยู่ยิ่งขึ้น